สัตว์แน่ไปนั่นแน่ไปอันนี้แน่ตัวสิมา โอ้ยจังสิตัวเนี่ยเป็นตาย้านอยู่ บัดมันหลงไปไสก็บ่หลงยากไปหลงเป็นไก่เป็นหมาเป็นควายแหมเขา ฮู้จักอยู่เด้สัตว์มันฮู้จักอยู่ เขาฮู้จักความอยู่นี่ ว่าเป็นเขาฮู้จักภาษาคนแต่คนฮู้จักภาษาเขา สังเกตบางจิตเท่าที่ไม่อ่อนโยนอ่อนน้อมจิตใจที่มันสะอาดมันบ่มีแนวใดเกาะ กิเลสตัณหาราคะอุปาทานมันบ่ก่อกิจ มันที่เป็นแสงสว่างแล้วก็สัตว์มันคุยกันมันก็ได้ยิน อันใดมันก็บอกอันใด คือจังพระคนปฏิบัติเนี่ยอันนี้ก็บ่ได้เห็นหรอก ให้อ่อยฟังซื่อๆมันที่บอกจังไดมันก็ฮู้จัก เฮาส่งจิตจากกระแสจิตไปหาเขาเขาก็สัมผัส เขาก็บ่ย้าน ซื่อๆอยู่คนคือคนกับคน เป็นหนาที่จันให้ไปงมหางมสิบงมอันนั้นอันนี้เยอะอันนั้นอันนี้อันนั้นกูก็บ่มีอันนี้กูก็บ่มี โคตรพ่อโคตรแม่มันสิหาไปหยัง มันมีธาตุขันธ์มนุษย์มันสมบูรณ์แล้วเด้ มันจะเอาหยังไปนำเฮ็ดมาพอกินมันสิมีมันบ่ยากดอก ไปเกิดเป็นลูกเศรษฐี คือเด็กน้อย3 อันเนี่ย เป็นลูกผู้แดง พ่อจะเกิด พ่อจะเกิด เดี๋ยวพ่อจะหาที่เกิด พอไปเกิดแล้วพ่อพ่อให้ทุกข์ให้ยาก บ่ ก็นั่นเป็นตั้งแต่มือ เห็นธรรมเขาจะนำมาเลย แต่ความจริงมันมีอยู่ในใจของเฮาอยู่แล้วแต่ว่าเฮาอาศัยความมืด บ่สามารถที่มองเห็นวิญญาณหรือจิตของผู้อื่นได้ รูปนามก็มีแต่เบิ่งเจ้าของมีแต่ของกู มันยึดอัตตายึดตัวตนกูกันนั่นอันนี้กูอันนั้นก็นี่กูอันนั้นกู มันก็เลยปิด พอปิดมันไปเห็นแล้วก็มีแต่สิ่งเหล่านี้เข้าไปห่อ บัดนี้เวลาเฮาบังคับลงเฮาทำสมาธิ สมาธิเนี่ยก็เห็นดอกเพราะท่านมีปัญญา สมาธิก็เกิดญาณอยู่ มันก็สว่างอยู่ แต่กิเลสยังละเอียดเราไม่ต้องเห็นต้องอาศัยปัญญามาพิจารณา พวกสมาธินี่ก็อ่านใจคนออกดอก ก็ได้อยู่เกโตจังเดียวมันก็ได้อยู่ในสมาธิ พวกฤาษีชีไพรมันก็ได้ เอาเขาวัดยุ่งจ่าแล้วพระพยายามฝึกเบิ่งแต่สติสัมปชัญญะเบิ่งกันนี่จิตทำให้เป็นหยังมันคิดไป มีหยังบ่ มีนิวรณ์เข้าไปแทรกก็ได้จิต หนึ่งสังสาริกะอสังสาริกะ ถูกชักนำมั่ง มันเกิดขึ้นตามลำพังของมันร่วงบ้าง นี่กามฉัน อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้ง มันจะฟุ้งซ่านขึ้นมา ถินมิทะความง่วงเหงาหานอน ลังเลสงสัยคำสอนของพระพุทธเจ้ามีบ่น้อ ดับม่านทั้งหาตัวนี้เขาไปปิด แล้วก็ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรกับผู้นั้นผู้นี้ กามพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกผู้ที่เฮ็ดนั่นต้นผู้ที่ฆ่าผู้ที่ตีมึง พยาบาท ตั้งเขาจะเห็นให้เขาตกต่ำลำบาก หาวิธีการกลั่นแกล้งเขาผู้นี้พวกนี้มีแต่กิเลสเท่านั้น คันลองอยู่ซื่อๆไว้หยัง คือจังผ่านไว้หยัง อรหันต์มีอยู่ในใจทุกคนทุกคนแต่ว่าบ่ทันถึง มีวัดทุกคน แต่ว่าที่หันฮอดยามไป คันฮอดแล้วไปโลด จะดูถูกเฮา จะดูถูกเจ้าของ จะดูผิดไหมจะดูผิด อายุในใจเฮาเนี่ยมันเปลี่ยนได้แต่ เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้อันจะเกิดการดับมันก็ใช่ว่าดับชาตินี้ดอก ดับความคิดดับความชั่วดับความบ่ดีก็เกิดเป็นคนดี การเปลี่ยนชาติเปลี่ยนภพการคิดบ่ดีมันก็ไปเกิดเป็นสัตว์ คิดบ่ดีมันก็ไปเป็นเปรตเป็นเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานมันที่เปลี่ยนอยู่ที่จิตอ่ะ เนี่ยพอเคย เป็นพระมาอยู่ไปยุทธจารเนี่ยเขาว่าใช้บาตรกินเนี่ย เป็นปีได้ม่วน มันบวชหากินนี่คือเขาเห็นแต่ของเขา ความจนมันมีอยู่แม่นความเขาอยู่แต่ ต้นแรก บัดนี้เขา เปลี่ยนจิตดวงใหม่เนี่ยเขาแก้ปมในใจเขา หลังจากปฏิบัติมาพอมันตายไปปั๊บเลยมันจะพลิกขึ้นมาเป็นคนละคนเลย นิสัยเคยมีปมด้อยเคยมีน้อยใจนี่มันจะเปลี่ยนขึ้นเป็นตนตรงจิตมันจะเป็นสมาธิตั้งขึ้นเลย มันสามารถที่มองโลก รู้ทันของโลก อย่างหยาบหยาบ อ๋อนี่เปลี่ยนมาปั๊บแต่ว่าคนบ่เห็นบ่รู้จักกันเลยว่าเอาเป็นจังซั่นที่เราก็เฉย เปลี่ยนจิตใหม่ คือเจ้าของแต่ก่อนน่ะ เป็นจั่งใด บัดนี้เปลี่ยนจิตใหม่แม่นบ่ นั่น นี่ล่ะเพิ่นว่าเปลี่ยนชาติ นั่น เพิ่นก็คือกัน เปลี่ยนชาติเปลี่ยนภพ บ่ต้องไปเปลี่ยนตายดอก เปลี่ยนในปัจจุบันชาติเนี่ย การกระทำเฮาเนี่ย คำสอนมีอยู่แล้ว เฮาเฮ็ดเอา สิ่งใดที่มันเกิดให้มันดีโลด ไผสิว่าเรื่องต่าง เรื่องของเขา ต่างเขา แม่นบ่ เขาควายดอก ตามหัวมันดอก แม่นบ่ล่ะ เฉย สูมีความสุขต่อกูล่ะ กูบ่ได้เฮ็ดกินเด้ แหม หลวงปู่หลวงพ่อสุข โอ้ย สบายมาก เห็นบ่ ปานเทวดาเลย เห็นบ่หมด นั่น เอา ไหว้พระกัน พรกิน